ค่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยว <coughs> วัดส้มนะคะ วัดส้มนะคะซึ่งได้รับสมญานามว่า เป็นราชินีแห่งปรางของอยุธยานะคะ ทำไมถึงได้รับสมญานามอันนี้นะคะเพราะว่ารายละเอียดของสถาปัตยกรรมเนี่ยบนพระปรางเนี่ยงดงามมากเลยนะคะ สังเกตไหมคะ เล็กพริกขี้หนูสไตล์มินิมอลนะคะ แต่ว่ายังคงไว้ซึ่งลวดลาย ปูนปั้นนะคะที่อยู่บนพระปรางนะได้อย่างงดงามนะคะ ซึ่งบริเวณวัดส้มเนี่ยถ้า ตอนนี้นะปัจจุบันนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ไม่ได้ใหญ่นะ แล้วก็อยู่ติดกับคลอง ชะไกใหญ่ตรงนี้นะคะแนวคลองก็จะวิ่งตรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีพวก เจดีย์รายนะคะ ที่รอบพระปรางนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นส่วนวิหารนะคะ ตัวโบสถ์ไม่เห็นนะตัวโบสถ์น่าจะ พังไปแล้วนะคะเหลือแต่ เจดีย์ลายวิหารแล้วก็ในส่วนของ ปรางประธานนะคะ เขาสันนิษฐานกันว่าเนี่ย น่าจะสร้างในสมัยอยุธยาตอนต้นนะคะเพราะว่าเขาเทียบจากพระปรางลายของวัดพระมหาธาตุวัดมหาธาตุแล้วก็วัดราชบูรณะนะคะซึ่งก็อยู่ในอยุธยาตอนต้นเหมือนกันนะคะคิดว่าคงจะสร้างอยู่ในยุคสมัยเดียวกันนะคะ เดี๋ยวพามาดูบรรยากาศนะคะรอบๆวัดส้มนะคะ ก็ร่มรื่นนะคะร่มรื่นดีนะคะร่มรื่นดี ชอบใดๆคือชอบพระปรางนะคะเพราะว่าสไตล์มินิมอลจริงๆนะคะ ดูรายละเอียดง่ายไม่ต้องชะเง้อดูมากนะคะ ด้านนี้ก็จะเห็นเป็น เจดีย์นะคะ เจดีย์รายรอบวิหาร นะคะ เล็กใหญ่แล้วแต่ฐานะของสปอนเซอร์วัดนะคะ ซึ่งสมัยก่อนน่าจะมีมากกว่านี้แต่ปัจจุบันก็เหลือเท่านี้นะคะ ก็จะเห็นอีกมุมหนึ่งนะคะของปรางสวยไหม สวยนะคะ เลอค่ามากๆเลยนะคะ นะคะรอบๆก็จะเป็นพวกบ้านเรือน ของคนที่ย้ายมาอยู่ที่หลังนะคะ สวย แอดชอบนะ รายละเอียดอะไรเนี่ยค่อนข้าง ประณีตเลยนะ บ่งบอกถึงความตั้งใจสร้างนะคะของ คนที่สร้างพระปรางนี้ขึ้นมานะคะ เห็นเขาบอกว่าคนโบราณเนี่ยเขาจะสร้างชื่อวัดเนี่ยตาม เจ้าของวัดนะ เจ้าของวัดน่าจะชื่อยายส้มก็ได้ มันมีวัดกล้วยด้วยนะเจ้าของวัดก็อาจจะชื่อยายกล้วยก็ได้ อันนี้จริงเท็จประการใดไม่ทราบนะคะ นี่ก็คือแนวคลองชะไกใหญ่ โอเคงั้นจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ